สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้การมีรถที่ไมล์น้อยมากๆ และเป็นรถยอดนิยมนะคะ ที่ลูกค้าให้การหากันเยอะมากๆ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda CR-V นะคะ 2.4 EL นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวขับ 4 หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดในส่วนของ รุ่นเบนซินนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ โอ้โห ใช้น้อยมากๆ แล้วคันนี้การต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ การขายในราคาพิเศษมากๆนะคะ เพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห ลูกค้าเอารถสภาพป้ายแดงไปใช้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ แล้วคันนี้จะเป็นปี 2018 เลยนะคะโหลูกค้าเห็นไหมคะสภาพสวยๆแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ ถ้าออกป้ายแดงเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินอีกเกือบ 20,000 เลยนะคะ แต่คันนี้นะคะไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ คือการขายราคาเดียวเลยนะคะ ที่ราคา 1,150,000 บาท เอารถสภาพใหม่เพียงแค่ 20,000 ไปใช้นะคะ โอ้โห แล้วเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ คันนี้นะคะ อย่างที่การบอกโปรโมชั่นจัดเต็มขึ้นตามนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะ ร้านเราไม่บวกแวต 7% นะคะ โอนให้ฟรีนะคะ และอย่างหนึ่งคือฟรีภาษีพรบปี 65 กันเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะจะเป็นรถ ผลิตปี 18 แล้วจดปี 18 ด้วยนะคะ โอ้โห รถสวยมากๆ พิเศษมากๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ แล้วที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์คันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดเอาไปเลยค่ะ 7 ปี แล้วดอกเบี้ยนะคะ พิเศษมากๆ เพียงแค่ 0.79% เท่านั้นนะคะ การต้องบอกเลยว่าเอารถสวยสภาพดีไปใช้นะคะ ลูกค้าจะรู้เลยค่ะว่า เล่นรถสวยนะคะ แล้วจะทำให้เราใช้ไปได้อีกนานเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสภาพใหม่เพียงแค่ 20,000 โลเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนเข้ามาดูกันค่ะ คันนี้นะคะอย่างที่การบอกก็คือ จะเป็นรุ่น 2.4 EL นะคะ ตัวท็อปสุดขับ 4 ในส่วนของเบนซินนะคะนี่แล้วคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะ นี่โลโก้ Honda แบบใหญ่มาก แล้วคือ เขาเรียกว่าไงคะสะเก็ดหินนะคะ แล้วก็ริ้วรอยคันนี้น้อยมากๆนะคะ นี่สะเก็ดหินข้างหน้านี่แทบไม่มีเลยนะคะ คือรถสภาพสวยมากแล้วไฟนะคะ รุ่นนี้เนี่ยไฟจะเป็น LED แล้ว และอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นตัว 7 ที่นั่งนะคะ ก็คือตัวท็อปสุดของเบนซินในส่วนของ 7 ที่นั่งเลยนะคะ นี่การให้ดูเลยคือสวยมากๆนะคะ สีแบบเงามากๆจริงๆนะคะ นี่ระบบนี้นะคะก็จะเป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัติแล้วและที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ส่วนแม็กนะคะแม็กจะเป็นลาย two-tone นะคะ ตัวแม็กเนี่ยโอ้โหการจะชอบมากเลยรุ่นนี้ เพราะว่าแม็กเขาจะแบบว่าเป็นลายเหมือนกงจักรแล้วเวลาวิ่งนะคะ คือลายของตัวแม็กอันนี้จะสวยมากๆเลย นี่นะคะ คือแม็กจะเป็นลาย two-tone เลยของ Honda ก็คือของตัวนี้เลย ในส่วนนี้นะคะ กระจกมองข้างเนี่ยนี่จะมีตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นกล้องเลยนะคะ เขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะคะ ก็คือเวลาที่เรา ต่อไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะมีเป็นรูปกล้องเลยนะคะ ก็คือเราจะได้ดูว่าเอ้ยข้างๆเนี่ยก่อนที่เราจะเลี้ยวเนี่ยนะคะ มีมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า มีของอะไรหรือเปล่านะคะ เราจะได้รู้แล้วจะได้ไม่ไปเบียดหรือชนอันนี้เนี่ยดีมากๆนะคะนี่แล้วรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นระบบ push start แล้วนะคะ ส่วนนี้เงินนะคะ ชุดตรงโครเมียมตรงนี้นะคะ คืออันนี้เนี่ยจะมีไว้สำหรับเวลาที่เราจะเปิดใช่ไหมคะ มือเราหรือเล็บเราเนี่ยจะได้ไม่ไปข่วนข้างในอันนี้เนี่ยดีมากๆนะคะ จะทำให้สีไม่กระเทาะนี่การให้ดูเลยนะโหสีสวยมากๆ และยังจะมีกันสาดด้วยนะคะกันสาดในส่วนนี้ด้วยนี่การให้ดูเลยคันนี้อย่างที่บอกเป็น 7 ที่นั่ง แล้วเสาอากาศนะคะ ที่รับเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะคะนี่แล้วก็ ตัวสปอยเลอร์นะคะ แล้ว CRV นี่เลยค่ะ ถ้าเป็นส่วนในส่วนของขับ 4 นะคะมันจะเป็น AWD นะคะ แล้วก็ จะเป็น iVTEC นี่จะเป็นเครื่องแบบตัวใหม่แล้วนะคะ ส่วน ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มีกล้องหลังนะคะ ครบเลย แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ จะมีประตูหลังไฟฟ้านะคะ ประตูหลังไฟฟ้าของ Honda เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยเขาสามารถเปิดได้ 2 แบบนะคะ จะใช้มือเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือจะเปิดข้างในรถก็ได้ หรือจะใช้เท้าเตะก็ได้นะคะ เราก็เอาเท้าเตะเข้าไปอยู่ข้างในนะ มันก็จะเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวการเปิดให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ นี่ และเรายืนเฉยๆล่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ โห ดีมากๆ นี่การให้ดูเลย และส่วนของเวลาเราปิดนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ ประตูก็จะปิดให้เลย นี่ ตรงปุ่มตรงที่เป็นสัญลักษณ์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวการจะให้ดูน็อตเลยให้ดูน็อตดูอะไรกันก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีทำสีเลยนะคะ ไม่มีไขน็อตเลย นี่ก็คือ น็อตเดิมตะเข็บเดิมแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ นี่การให้ดูเลยไล่ให้ดู และอย่างหนึ่งที่การบอกก็คืออย่างรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดในส่วนของเบนซิน 2.4 EL ก็คือเขาจะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะสีดำนะคะ ก็คือเป็นเบาะสีดำทั้ง 7 ที่นั่ง และในส่วนของ CR-V เองนะ ส่วนคันนี้เนี่ยเขาจะใส่เพิ่มนี่ใส่เพิ่มในตัวโครเมียมนี้มาเพื่อที่จะกันรอยนะคะ เวลาเรายกของอะไรก็คือตรงนี้จะกันรอยได้เลยนะคะ นี่จะมีถาดรองของ CR-V ด้วยนะคะ นี่และอีกอย่างหนึ่งเวลาพับเบาะของ CR-V นะคะ CR-V เนี่ยเป็นรุ่นที่พับเบาะง่ายมากๆนะคะเราเพียงแค่ยกข้างบนนะคะ นี่แค่นี้เองแล้วก็พับไปเลยนะคะ ยกแล้วก็พับเลย นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เบาะก็จะพับไปเลย ส่วนลูกค้าท่านใดที่แบบว่า เอ้ย เอาเบาะไว้อย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็คือเอาไว้ใส่ของนะคะ ก็คือมันจะทำให้ เราได้พื้นที่ในการไว้ของได้อีกนะคะ แล้วหรือถ้าเราจะยกนะคะ เอ้ย ยกเบาะทำยังไง นี่เลยค่ะ สายยาวๆนี้ดึง แค่นี้เอง ผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดสบายเลย นี่ แค่นี้เอง ง่ายมากๆนะคะ ก็จะเป็น 7 ที่นั่งแล้วนะคะ และที่สำคัญนะ คันนี้นะคะ การไม่ลืมที่จะใส่พรมเข้ารูปให้รอบคันนะ เพราะว่าตอนนี้เราสั่งตัดอยู่นะ เพราะรถคันนี้เพิ่งมาเลยค่ะ การก็สั่งตัดก็คือสั่งตัดทั้งคันเลยนะคะ จะเป็นด้ายดำแดงสภาพสวยแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วง เพราะว่าซื้อรถจากร้านไลออนคาร์เนี่ย สภาพรถนี่สภาพป้ายแดงแน่นอนนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้พรมเข้ารูปของใหม่ไปใช้ด้วยนะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่าว่ารถใหม่เพียงแค่ 20,000 กิโลเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในของรถคันนี้นะคะโอ้โหใหม่มากๆจริงๆค่ะคันนี้นี่นะคะก็คือ คันนี้นะคะจะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ เดี๋ยวการสตาร์ทให้ลูกค้าฟังดีกว่าว่าเสียงเนี่ยจะนิ่มแค่ไหน ไม่แน่ใจว่าได้ยินกันหรือเปล่าเพราะเสียงเงียบมากๆนะคะเดี๋ยวการจะเริ่มด้วยการให้ดู รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยนะจะเป็นเบาะหนังแล้วเบาะของเขาเนี่ยจะทรงสปอร์ตมากๆนะคะ นี่ลูกค้าดูเลยนะคะโอ้โหทรงสปอร์ตจริงๆนะคะ แล้วคือเบาะของ CR-V เนี่ยเขาจะนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเบาะที่ไม่ได้หุ้มตัวมากเกินไปนะคะจะเป็นระบบ เขาเรียกว่าปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะคันนี้ก็คือพอเขาได้เป็นตัวท็อปนะแล้วนี่คอนโซลการให้ดูเลยนะคะคอนโซลใหม่มากๆนะคะนี่เขาจะเป็นเบาะหนังนะคะตัดกับลายไม้แล้วเป็นลายไม้เสมือนจริงนะคะการต้องบอกก่อนเพราะลายไม้เนี่ยลายไม้ใหม่มากๆสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็นะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอของรุ่นนี้เลยนะคะเราสามารถที่จะนี่การให้ดูเลย นะคะเชื่อมต่อ Navigator ก็ได้นะคะระบบนำทางก็ได้หรือว่าจะฟังวิทยุก็ได้นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะคะได้ทั้งหมดเลยลูกค้าอยากจะทำอะไรนะคะหน้าจอตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างนะคะจะเป็นในส่วนของแอร์นะคะเราอยากจะปรับแอร์ให้อุณหภูมิสูงขึ้นต่ำลงพัดลมเร็วขึ้นอะไรได้หมดส่วนอันนี้จะเป็นแอร์ข้างหลังนะคะนี่ถ้ามีคนนั่งข้างหลังเราก็เปิดเลยจะมีสีเขียวขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็นแอร์หลังส่วนถ้าเราอยากจะขับขี่แบบเอ้ยโอ้โหอยากได้ความประหยัดนี้เลยค่ะกดปุ่ม Eco นี่เลยนะคะส่วนคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้และเกียร์เขาแบบสวยมากๆลูกค้าดูเลยค่ะเขาคือ CR-V อ่ะเขาจะตั้งเกียร์ไว้ตรงนี้นะคะแล้วคือออกแบบมาได้แบบว่าสวยมากๆแล้วตัวเกียร์โยกเองเนี่ยคือแบบว่าดูทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเบรกมือกับเบรกโฮนะคะก็คือเบรกมือเนี่ย ถ้ารุ่นเก่าๆของ CR-V เนี่ยเขาจะเป็นระบบเหยียบอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะใกล้ๆเบรกแต่อันนี้คือถ้าเป็นรุ่น All New รุ่นใหม่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นระบบ ใช้เป็นกดแหละนะคะไม่ต้องมาเหยียบ กันและนะคะแล้วนี่ข้างล่างนี่การบอกว่าตรงนี้สวยมากๆเพราะเขาจะใช้ในส่วนของลายไม้มาเล่นนะคะนี่ลายไม้คือสวยมากแล้วเราจะนี่จะชาร์จแบตหรืออะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยอยากจะเสียบสาย USB ตรงไหนนี่เลยค่ะมันจะอยู่ในตรงที่ซ่อนตรงนี้คือถ้าเราเปิด ตัวถาดตรงนี้เลื่อนไปนะคะตรงนี้นะคะจะมีที่เสียบ USB 2 อันเลยนะคะแล้วก็เป็น HDMI คือจะ ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือจะอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้ดีมากๆการบอกเลยเพราะว่าเขาทำเป็นซ่อนมันจะได้ไม่เกะกะสายตาหรือสายมันจะได้ไม่เกะกะแล้วในส่วนของตรงนี้นะคะที่พักแขนเราจะไว้หรือเราจะเปิดไว้ของได้เลยเพราะว่าโอ้โหไว้ของได้ลึกมากๆนะคะนี่การพามาดูไมค์ดีกว่านะคะคือหน้าปัดของ CR-V รุ่นนี้เนี่ยการต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเขาทำได้แบบว่าสวยจริงๆแล้วมันเป็นดิจิตอลแล้วนะคะก็คือมาเป็นรูปรถเลยลูกค้าเห็นไหมคะแล้วคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะโอ้โหไมล์น้อยมากๆนี่การให้ดูเลยนะคะโหสวยมากๆแล้วคือด้วยรถเนี่ยพอเป็นรถรุ่นใหม่นะคะทุกอย่างเขาจะเตือนในส่วนของหน้าปัดทั้งหมดเอ้ยเราไม่ได้ปิดประตูนะหรือเราแบบว่าน้ำมันหมดนะหรืออะไรคือมันเตือนทั้งหมดเลยเป็นระบบดิจิตอลอันนี้ดีมากๆนะคะส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสปอร์ตนะคะมันจะเป็นพวงมาลัย3ก้านสปอร์ตทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นควบคุมความบันเทิงแล้วกันเนาะดูหนังอะไรเสียงเสริงหรือจะโทรศัพท์อันนี้ได้ทั้งหมดนะคะส่วนด้านขวานะคะจะเป็นควบคุมการขับขี่นะคะเช่น Cruise Control นะคะนี่ได้หมดแล้วเดี๋ยวการ ให้ดูในส่วนของ นี่เป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบสตาร์ทนะคะก็คือ push start นั่นเองนี่สีแดงนี่เลยนะคะจะเป็น push start แล้วนะคะนี่ก็คือแล้วอันนี้จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าเราสามารถเปิดตรงนี้ได้อีกอันหนึ่งนะคะนี่แล้วเขาจะเล่นลายไม้ส่วนตรงประตูนะคะการต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะเพราะว่าในส่วนของประตูเนี่ยเขาจะเอาลายไม้มาเล่นและเป็นลายไม้ยาวเลยนะคะจะทำให้ประตูเนี่ยดูแบบ เรียบหรูนะคะแล้วดูแบบ luxury มากๆนะคะแล้วเอาโครเมียมเข้ามาตัดด้วยอันนี้การว่าดีไซน์ได้สวยจริงๆนะคะส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะจะกระจกข้างปรับไฟฟ้าเราสามารถเปิดปิดคือไม่ต้องเอามือไปผลักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะส่วน central lock อันนี้ก็เลื่อนขึ้นลงกระจกนะอันนี้คือแบบดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งที่การบอกลูกค้าเมื่อตะกี้ว่าเดี๋ยวการจะพามาลองดูว่าการใช้งานนะของตัว Honda Lane Watch เนี่ยจะใช้ยังไงนี่นะคะ เวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยต่อไฟเลี้ยวซ้าย นี่ค่ะ กล้องจะมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือกล้องเนี่ยคือเขาจะบอกระยะเลยค่ะว่าเอ้ยอันเนี้ยระยะแบบว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะ ใกล้ชนแล้วนะ แล้วข้างๆเราเนี่ยมีรถคันไหนอีกนะคะ อันนี้เนี่ยการว่าดีมากๆนะคะ ก่อนที่เราจะ เลี้ยวซ้ายเนี่ยนะคะ เราอาจจะไม่ได้ดูไม่ได้รอบคอบขนาดนั้น แต่กล้องเนี่ยจะช่วยอันนี้การว่าดีมาก เพราะว่าในส่วนของการเองเนี่ยกล้องอันนี้ช่วยมาได้หลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดู ในส่วนของคู่มือ book service กันดีกว่านะคะคันนี้เนี่ยฟรีภาษีพรบปี 65 ด้วยนะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องต่อภาษีพรบนะคะ ส่วนคันนี้อันนี้จะเป็นคู่มือนะ เดี๋ยวการเอาออกมาให้หมดเลย อันนี้นะคะจะเป็นคู่มือการใช้รถโอ้โหเล่มหนามากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคู่มือการใช้ Navigator นะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้ ทั้งหมดนะคะก็คือ 3 อันเลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น Book Service นะคะ ขาดไม่ได้นะต้องมีนะคะ Book Service ในส่วนนี้นี่แล้วลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะคะ นี่อันนี้เข้ามาแล้ว 2 ครั้งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยถ้าอยากจะเข้าครั้งต่อไปก็ได้เลย หรือจะรอให้มันเป็นเหมือนว่ากิโลเมตรที่เขาเขียนไว้ เพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยค่ะ ในส่วนของ Honda เองเขาก็จะมีแขวนในส่วนของที่เข้าศูนย์บริการนะเขาก็จะบอกเลยว่ากิโลเมตรถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ 35,000 นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านเอ้ยมองว่าอยากซื้อรถแล้วก็อยากถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้ดูแลรถตั้งแต่ที่เราซื้อไปเลยนะคะแน่เดี๋ยวการพามานั่งข้างหลังกันดีกว่าว่า มันแคบไหมหรือว่ามันกว้างไหมในส่วนของ CR-V พอลูกค้าบางท่านเนี่ยยังไม่เคยที่จะ ดู CR-V เป็น choice ในตัวเลือกของ SUV นะคะนี่นั่งสบายมากคือบอกเขานั่งสบายจริงๆนะคะ แล้วขาไม่ได้ติดเลยนะเมื่อกี้การเลื่อนเก้าอี้ออกมาอีกเยอะมากๆนะคะ แล้วส่วนนี้ถ้านั่งกัน2คนนะคะเรานั่งได้เลย หรือถ้าแบบ อยากจะไว้แขนไว้ชากาแฟก็ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนนี้ แล้วไฟหลังนะคะ เราสามารถเปิดนี่มันจะเป็น LED เลยค่ะ ไฟดวงเล็กๆ แต่สว่างมากๆนะคะ อันนี้การชอบการดีไซน์มากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้อง ดีไซน์ให้มันใหญ่เทอะทะแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นแค่หลอดเล็กๆ แล้วเขาดีไซน์มาแค่ตรงนี้เองการว่าดีไซน์ดีมากๆ และอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย เพราะแอร์นะคะเขาเต็ม steam มากเลยในส่วนของ CR-V นี่การให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะแอร์เนี่ยแถวที่2นะคะ จะมีเป่าตรงขาด้วยนะคะ นี่เราสามารถปรับระดับได้เลย ความแรงความอะไรของพัดลมตรงนี้ แล้วยังจะสามารถที่จะชาร์จแบตตรงนี้ได้อีกนะโห CR-V เนี่ยเขาให้ที่ชาร์จแบตมาเยอะมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เป่าตรงหัวกันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลย แถวที่2ที่3นี่คือเย็นมากๆนะคะ คือแอร์มาแบบว่าช่องใหญ่มากเต็ม steam จริงๆนะแล้วลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยคุณการ เราจะเข้าแถวที่3เนี่ยเข้ายังไงนะง่ายมากๆ เพียงแค่ดึงตรงหัวเบาะนะ มันจะมีที่ดึงเลยนะคะ นี่เราพับเลย และเราก็เลื่อน ลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยข้ามไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครบอกเอ้ยขาฉันยาว อยากจะข้ามไปเลย แล้วไปนั่งก็ได้เหมือนกัน หรือลูกค้าบางท่านบอกโอ้ย ใส่กระโปรงวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่สุภาพนะ และเราก็ดึงตรงนี้นะคะโอ้โหอันนี้ง่ายมากๆ พอดึงเสร็จปุ๊บมันจะตีลังกาเลยนี่นะคะ พอตีลังกาไปเรามานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่การให้ดูเลยเดี๋ยวการจะมีพรมเข้ารูปให้รอบคันนะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราจะใส่พรมเข้ารูปทั้งหมดนะคะ นี่การทำให้ดูเลยแล้วแถวข้างหลังนะคะ ก็เข้าไปนั่งเลย พอเข้าไปนั่งเสร็จ เราก็ปิดเลยนะคะ นี่เราก็ง้างมาปิดเลย คือง่ายมากๆนะคะ นี่ การทำให้ดู นี่นะคะ นี่สมมุติถ้าเราบอกว่า เอ้ย เราอยากจะนั่งแล้วเฮ้ยขามันชิดไปนะคะ ขามันชิดไปนี่นะคะ เราสามารถง้างตรงข้างล่างนะคะ ล่างเบาะแล้วก็เลื่อนนี่โหได้แบบว่าหลาย step มากๆนะคะ การว่ามันแบบดีมากๆนะคะ และสำหรับ ลูกค้านะคะที่นั่งแถวที่3เนี่ยบางทีเนี่ยการแนะนำว่าอาจจะเป็นเด็กๆนะคะ น้องๆหนูๆหรือลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยเอาไว้ของดีกว่านะคะพับเบาะเอาไว้ของอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่บอกว่าเอ้ยทำไม เราต้องเลือก CR-V นะคะเอ้ย SUV การมองว่าในส่วนของ CR-V รุ่นนี้นะคะ คือ1นะคะเขาได้เครื่องเบนซินนะคะ มันจะทำให้เครื่องเนี่ยเวลาเราขับไปมันจะเงียบนะคะ แล้วมันก็จะนิ่งนะคะ2นะคะก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็น 7 ที่นั่งแล้วนะคะ สามารถนั่งได้ทั้ง 3 แถวเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากใช้ในเมืองนะหรือต่างจังหวัดที่ไม่ได้สมบุกสมบันมากนะคะ เพราะว่า CR-V เนี่ยเขาจะดีกว่า SUV รุ่นอื่นๆ คือ ช่วงล่างเนี่ยนะคะหรือโครงเนี่ยเขาแปลงมาจากเก๋งนะคะมันจะทำให้การขับขี่เนี่ยมันจะนุ่มกว่า SUV กว่าพวก Fortuner Pajero นะคะคือพวกนั้นเนี่ยเขาแปลงมาจากกระบะนะคะถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะใช้ในส่วนของในเมืองแล้วไว้ของก็ได้นะคะไม่ได้ใหญ่เทอะทะไปห้างนะคะจอดที่ห้างหรืออะไรได้ทั้งหมดแล้วฟังก์ชันการใช้งานนะคะดีมากๆเพราะมีตัวช่วยในการขับขี่นะคะมีประตูหลังไฟฟ้านะคะหรือการมองในส่วนของ Honda Lane Watch ก็ครบเหมือนกันนะอันนี้การว่ามันตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะคะแล้วการก็เป็นคนหนึ่งที่จะชอบใช้ CR-V มากๆก็เหมือนเราเป็นสายวก CR-V เหมือนกันนะคะเวลาไปไหนมาไหนการก็จะเลือกในส่วนของ CR-V เหมือนกันเพราะว่าการชอบการขับขี่ของเขาและความปลอดภัยของตัวรถนะเดี๋ยวการจะพามาดูรูปภายในนะคะรูปห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่การย้ำนักย้ำหนาว่าไมล์เพียงแค่ 20,000 โลเนี่ยสภาพจะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวการพาไปดูค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ขนาดไหนเปิดง่ายมากๆนะคะเพียงเราแค่ง้างแล้วก็เอาเสามาวางนะคะนี่แค่นี้เองการไล่ให้ดูตั้งแต่น็อตฝากระโปรงกันเลยดีกว่านะคะลูกค้าส่วนใหญ่ของการเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้เลยนะคะพอช่วงนี้ลูกค้าบอกโอ้โหคุณการไม่สะดวกเข้ามานะสามารถที่จะดูวิดีโอที่การทำให้และตัดสินใจได้เลยนะคะเพราะการจะทำให้แบบว่าละเอียดยิบเลยนะคะคือให้ลูกค้าดูเลยค่ะว่ารถเนี่ยเดิมยังไงมีตำหนิอะไรตรงไหนคือลูกค้าสามารถดูละเอียดได้เลยนะคะนี่การให้ดูฝากระโปรงนะคะดูน็อตดูเม็ดอาร์คได้เลยนะคะแล้วก็เครื่อง ที่เขาเรียกว่าที่กันความร้อนอะไรยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะคะนี่ด้วยเครื่องเนี่ยนะคะจะเป็นตัว Earth Dream แล้วนะคะตัวนี้เนี่ยทาง Honda เนี่ยเขาจะเคลมว่า ในส่วนนี้เนี่ยจะประหยัดมากๆนะคะเพราะว่าเขามองว่าในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะทั้งประหยัดขับดีแล้วก็จะทำให้นุ่มมากๆนะคะไม่จุกจิกด้วยนะคะนี่การให้ดูเลยเครื่องใหม่มากๆโอ้โหนึกว่าสภาพป้ายแดงเลยนะเนี่ย แน่เข้าศูนย์ตลอดนะคะแล้วเขายังมีแบบว่าในส่วนของจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่เลยนะคะลูกค้าดูเลยนะคะนี่ โอ้โห คือแบบว่าไม่มีร่องรอยการไขน็อตเลยนะคะ นี่ดูได้เลย การให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆเพราะว่าลูกค้าการเนี่ยนะคะคือบางท่านเนี่ยไม่สะดวกเข้ามาจริงๆบอกว่าเอ้ยคุณการตัดสินใจจองเลยนะคะนี่การให้ดูและปิดง่าย นี่นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆนะคะลูกค้าเพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ LINE นะคะทุกช่องทางเลยหรือจะโทรเข้ามาการดูแลลูกค้าเองเลยนะคะทุกช่องทางหรือลูกค้าบอกว่าเอ้ยคุณการอยากจะมาดูคันนี้ที่นี่อยากจะมาเห็นความสดความใหม่ของคันนี้ทำยังไงง่ายมากๆเลยค่ะเพียงลูกค้านะคะ เปิดใน Google Map ว่า ไลออนคาร์รถมือสองนะคะการปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาดูคันนี้และคันอื่นๆของทางร้านได้เลยต้องบอกนะคะว่าไวนะคะเพราะว่านานๆทีนะคะรถไม่หมื่นโล20,000โลจะเข้ามานะคะแล้วสภาพสวยๆแบบนี้นะคะหายากมากๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก่อนที่ลูกค้าจะออกรถกับเราเนี่ยถ้าไม่ใช่ป้ายแดงการไม่ให้ออกเลยนะคะเพราะว่าการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะเชื้อโควิดเชื้อโรคต่างๆนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าเราจัดการให้ทั้งหมด แล้ววันนี้นะคะการรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสนใจคันนี้คันอื่นๆของการติดต่อมาได้เลยนะคะแล้ววันนี้การขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ